นี่คือ 2024 แล้วนะครับ คุณมี AI สำหรับทำเงินหรือยัง ถ้ายังไม่มี ฟังคลิปนี้จบนะครับ ตอนนี้คุณหันไปทางไหนก็จะมีแต่เรื่อง AI นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ คลิปของเรานะครับ เราพูดภาษาไทย แต่เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ AI สามารถทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้ โหแบบรูปปากนี่เป๊ะมาก เราอยากพูดภาษาจีนนะครับ เราพูดไม่ได้ แต่ AI ทำให้เราพูดภาษาจีนได้ ต่อไปนี้นะฮะเราจะพูดได้ทุกภาษาเลย โห นี่คือความล้ำของ AI มากๆเลย แล้วเราล่ะฮะ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เรายังใช้วิธีการเดิมๆในการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์หรือเปล่าครับ มันจะดีไหมครับถ้าเกิดมันมี AI สักตัวหนึ่งที่คอยทำงานให้กับเราใน 24 ชั่วโมง คุณว่าจริงไหมนะ มันต้องมีวิธีแน่นอนครับ และในนั้นก็คือ AI bigbot ครับ AI bigbot ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดตัวแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับผู้คนเนี่ยเข้ามาเป็น community เข้ามาเป็นชุมชน คนใช้ bigbot นะครับ ตัว bigbot เองเนี่ยสามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น AI chatbot การ generate รูปนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มศักยภาพมากขึ้นทำวิดีโอตอนนี้นะครับ bigbot เนี่ยไม่ใช่มีแค่การใช้งานนะครับ ต่อไปเนี่ยเขาจะมี ecosystem ecosystem คือต่อไปเวลาคุณจะไปจังหวัดไหนก็ตาม จะมี AI นำพาคุณไปรับประทานอาหาร ไปพัก ไปใช้บริการ แต่คุณจะมีรายได้ เพื่อนๆของคุณ community ของคุณที่คุณสร้างขึ้นและสมาชิกที่เกิดจากการใช้ AI ด้วยการแนะนำคุณว่า เฮ้ยที่ AI เขามีอะไรบ้าง ถ้าเกิด community มากขึ้นแล้วเขาเหล่านั้นนะฮะเดินทางหรือไปใช้ไปช็อปก็เกิดรายได้กับคุณ AI ตัวนี้จะทำหน้าที่ทุกอย่างนะครับ แม้แต่การโอนเงินแม้แต่การคิดเงินให้กับคุณเลย นี่คือ AI ที่และที่ดีไปกว่านั้นเลยนะฮะมันเป็นระบบที่สามารถทำ Affiliate ได้ ตอนนี้เรายอมรับว่าระบบ Affiliate เนี่ยใครๆก็สนใจนะครับ แต่ว่า Affiliate ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้า แต่ถ้าเป็น Digital Product แบบ AI แบบนี้นะฮะคุณสนใจไหม สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถใช้เวลาในหนึ่งคลิปได้ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปทดลองใช้ AI เพราะให้คุณเนี่ยเข้าไปฟรีนะครับด้วยการไปที่หน้าโปรไฟล์ผมนะ แล้วไปลองดูฮะ ส่วนใครอยากทำ Affiliate อยากมีรายได้มากกว่านั้นนะครับ หรือคุณเบื่อการขายจริง ๆ ลองมาทำ Affiliate ที่เป็น Digital Product อย่าง AI bigbot บ้างครับ แล้วคุยกันใหม่ครับ